ที่เราซื้อมา ถ้ากินไม่หมดนะครับ ให้หากล่องแบบนี้ นะครับ กล่องปิดฝา ฝาได้นะ เราแกะเสร็จใช่ไหมครับ แล้วก็เอา ทุเรียน ที่แกะเป็นลูกๆนี่ใส่ไปเลย ใส่ไปนะครับ ใส่ไป แล้วเราก็ปิดฝาหากล่องนะครับ ให้มันขนาดใส่ตู้เย็นได้นะครับ ปิดฝาให้สนิทนะครับ ถ้าใครไม่มีกล่องก็เอาถุงมัดแน่นๆนะครับสัก2ถุงนะครับ ซ้อนกัน นี่ปิดฝาอย่างเงี้ยไม่ให้มีอากาศออกเลยนะครับ กล่องที่เป็นกล่องที่ไม่มีอากาศเข้าออกได้นะครับ ดมดูแล้วก็ไม่มีกลิ่นนะครับ ไม่มีกลิ่นเลยนะครับ ผมก็ได้กล่องที่เขาแถมมานะครับ แล้วก็ใส่ทุเรียนไปนะครับแต่ก่อนมี10 ภูครับ เต็มเลยเต็มนี่เลย เต็มนี่เลยครับผมก็กิน หมดแล้วนะครับ รอเราได้กล่องใส่กล่องเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เอาไปใส่ ตู้เย็นนะครับ ใส่ตู้เย็นนะครับ เปิดช่องฟิตมาเลยครับ เปิดช่องฟิตมาแล้วก็ยัดใส่ ตู้เย็นอย่างนี้นะครับ ยัดใส่ในน้ำแข็งนะครับ ข้างล่างน้ำแข็งไม่ได้แช่ไว้นะครับ เรายัดใส่เข้าไปเลยครับ นี่ครับแค่นี้ เราก็ปิดฝาไว้ครับปิดตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นเสร็จประมาณ วันหนึ่งนะครับพอมันแข็งเราก็ออกมานะครับ เราก็ออกมา แกะกินนะครับ แกะกินวันละ ภูสองภูที่เราอยากที่เราพอใจที่จะกินนะครับ กินเสร็จแล้วก็เอากลับไปใส่ไว้เหมือนเดิม ครับ แล้วแค่นี้เราก็สามารถเก็บทุเรียนได้เป็นเดือนเดือนเลยนะครับเป็นเดือนเดือนเลยนะครับ ทุเรียนแบบนี้นะครับเก็บได้เป็นเดือนเดือนเลยนะครับ ลองทำดูนะครับเพื่อนๆ แข็งแล้วก็หอมมากครับ พอเราเอามาดมตัวเนี้ย กลิ่นไม่มีเลยครับแทบไม่มีเลย กลิ่นตอนจะมาตอนที่เรากัด พอเรากัดปุ๊บกลิ่นมันก็ออกมา หอมอร่อยมากครับ ทุเรียนแช่แข็ง ทุเรียนไอติม หอมมากจริงๆครับหอมหอม หอมสุดๆผมจะบอกให้ กัดได้เหมือนไอติมนะครับ เห็นรอยฟันไหมครับ กัดไปแต่ละคำชื่นใจครับหอมหอม สุดยอดเลยครับ